สวัสดีค่ะบัดนี้วันที่28มิถุนายนสองพันห้รเป็นวันที่ค่ะ เป็นวันที่59ที่ข้าพเจ้านางเชียงพงมาศขอถวายสังส่วนสัตยาพระสุพระบัติทั้งต่างๆวันเป็นพุทธบูชาพุทธบูชาแลข้าพเจ้าและอาจารย์เรียบชาเดบาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติและลึกได้มีสมาธิจดจ่อในคราบยาญชนะมนุษย์ในบทส่วนจากตัวเรื่องด้วยเทินบทกลาพระรัตนตรัยและทั้งทมาทัมโทข้อความพุทธธรรมพระวัดสังวิวาทีมีสวัสดิ์โตพระตาธรรมบุธรรมบธรรมบัติมีสุบดิปันโนพระตัวเศร้ากระซั่งโคซั่งขังหนามามีบทบ อันทังสมาสมุทโธสูตรจุลปณีนิพุโตคุณีหิทธาลาโมมาโนธานีปารามีเจติสติยวัชรวังพุทธังสัมมังสักขังสารันคตตงปเชมีเราตนั้นแต่ยังธรรมังจารามีสุทินาบิดโดชุมนุมเทวดาสมันตาเจวะเลสตาคันฉันตุเทวดาสัตตมังมินาราสันสัตว์ตั้งโตตมภะกะทังตะเคฆามีเรรุจยารูเปิรีติขาทะเตจดัลิเขมานีเทปิเลเทจคามตะล้วนะคะเนียเคหอนุงหีเขเตพุมาเจยังตุเทวะล่าทาลาเวทเม ยังขาดคธพน ars, ารคาติดท่ <st> uh> นตรกิยังม่ลว่จนำสัตวมีส่วนตัวธรรมศาสตนักรวยยงทันตารมาตวนักรวยยัทันตาธรรมศาสนักรวยยัทันตาปวดสวดปวดพระาคณะกรรมการบุญธรสศาตร์วัดตัวตัวธรมบุธราตรบุรมาตรวัตัวละตัวสรมบุญธรรมาสตรปวดสวดไตสรานคมนปาทาพูททางสราังคชมีทามังสราัคชมีสังขารสราัาคชมเดียปีพุททางสราัาคชมีเดียปีทางมังสราัาคชมเดียปีสังขารสรานาคชมี ตต่ดียังปิพุทธังสารนักชั้มเดียวปิดธรรมังสารนักชั้มเดียวปิทั้งขังสารักชัมีบทสดสจักกิริยาคาถานาถิมสารังยังพุทโธมีสารังวังอเตนัสจัจวิเชนัสสมหัวตสัพพทานาถิมสารังยังธรรมโมีสารนังวังอิเตนะสจัจวิเชนะสสตรมหัวโตสัพพทานนาถิมีสารานังยังสังโคมีสารานังวังอเตนะสัจวิเชนะสสตรีมหัวตสัพพทาบทสวดสิรัตนะานามคาถาพุททางนั้นมีลัตนะภูตตาเสนีละจิตังธรรมรังนั สุสีลาธิติเอตังนาเมติลาตระนาตตาตายวะหังสัมมาสัมโมสาริตาวัตถุวิเศษสาวุตังอโยยายุตตาคุณายโยคะว่าสาวาวตังอสุมิตายามหิปีตตาเทวายท้าติทันเทเอกวินาตตาทิตาเลสัมมาสัมภเวนาโลกีกาธาจิจ่าเจเลจัปปุตูภุตังขมีระยามวิสัษยาอจิทุทธาสถานกมิโยหิปันทิตาชาณีหิชิวิชัญญาลูปังโลกัมหิเกหิจิกัทันจุปัลภานียังสังเกสันจิตสุวิธิตังคุณกายะตายานามิหิเยวาชนะตาเยาสุมิสุตามปีสมุตปัสตังมน มาหนาสีสูตรท่าปัสสาท่าทานังปุญญาธิกานะมาสามุตตะปุลมาปุณณภูมังทุกขาปมุตจานาะบุขาสาร่ังคาตานังปูชาละเฮสุปัลมะมังอภิปูชาเนย,ยังนิพพานัสสิกิริยายุปะนิสะยะทั้งธรรมากิเลสะมาลาโสทานะสิทธิยาจาสะทุหิอัฐะกุสาลีหุป,ปะสยเสวันียังปานิหิจาปิสาร่ังคามานียเมวาตารสมาหิตงังติรัตาน,นาสานาสานาสตาตมห์ ลาติ่งที่หวังชนะเนสุนัมสมานาภูเชมาจาปิสะสสตัสุป,ปาสัมน,นาจิตาตาตถานุปะนุป,ปาลิจริยาตถาลาตาจารุเยนาตถา,ากุาสะสุกะเตนาสุขีภวิมุติเชนาตัสสะจาปิสวะพสวัตถิโหนตุโยเจทะธรรมวินาัยามหิปันมานะภูตโรกุตตาลาภิสม,มัยโยนิยโตสุพชังตโสป,ปานิสะยะจายะยะอายมหิอายมปิโหนตุวัตถุตาเยปาริจิโตตุปัสสะทากาโลธรรมกาลสิทธิคาถา โยจะคุมาโมหะมาลาปะกระทสมังวะพุทโธสุขโตริพุทโตมารัสสะปะสาวินิโมจะยันโตปะเปปะเปสิเขมังชนะตังวินัยยังพุทธวะลาตังสิสานมามีโลกาสานาธันจาวินายะกันจ่าเตเตสาเตชะติทิโหตุสัมภันตะรยาจะวินาสเมโตธรรมวัโชโยวิยะจัจสะจัตูทะเสสิโลสัจวิสุทธิมาคังนิยานิโกธรรมะธาระสาธารีสาตาโหสันติกะโลสุจีโนธรรมังวะลาตังสิสานมามีโมหะปะทาลังปะทันตทาหังอันเตสาเตชะติทิโหตุสัมภันตะรยาจะวินาสเมโตธธมมะะตตเสสนาาุข นุโคโยโลกาจาวาปิปปะปูปะกิเลสะเทตาชั้นโตสยามสตินิโยชโกจะสวัสขิตธรรมะวุฒิตังกับโรติชัางคำวันตังสีรษะมบามีพุทธานุพุทธังสามารถศิลอดทิถิงตาเตสเอเชียเซนทียวคอนสูรธมพันธ์สารยาจะวินาจิเมนโตปวดสวดนโมกาณอัตถากถาณโมหะโตธสมานพุทธธรรมเฮสินุนโมอุตตระมาธรรมะสาวาคาตเสวะเตนิฐานนโมมหัสกัสสาปิยุตสุทธัสศิลอทิถิงนโมอมามาจายาลัทธะสัตตะนาตะนาตะยัสสัตุกังนโมอมา กาิตาตัตัตัวัตถุตายยาสปินนโมการัปพาเวนาวิชันเตุปะทวานนโมกาลานุภาเวนาตวัดิโหตุสัมปทานนโมกาลาตเตชนาวิทิมหิโหมีเตชวาบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังอิจังสัมพยังพระควาลสเทสุวิหารติขปิโนททังมิฆมหาวเนมหาตาพิทโธังเทนัปสัติวัจแพทยิหิพิทโธสัเตหิสเพโลอาละหันเตหิสัทตาสี ถ้าสหิเจ้เรากทตัวเหตุเทวทายุพูดีนันสนิปเดตานคติพัทตังตัณสนายะพุทธุสังชาทุกจัตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวังเอตาทัโคสิอายโคภะขวัสเกสุวิหารติกะปีรุตุกตมิงมหาวันิมหาตาพุทธุสเกทาเสรีมหาวะนิหิพุทธุสเตหิสเพหวะอรหันตหิถ้าสหิเจ้เรากทตัวเหตุเทวทายุพูดีนันสนิปเดตานคติพัทตังตัณสานายะพุทธุสังชาโยยนามมยปิเยนาภะขวาเตรุปัสสังขามายามาอุปัสสังขม สมิยเชยยยวาเมวานสุทธาวาสิสุเทวิสุอาสารหิตาพระวัโตปุระโตปวมาตัวละทังตุอาตโคตาเทวตาพระวันทั้งนั้นิวัตเตวายสัมมาตังทั้งสวยสัมัาตังเทวโคเอกาเทวตาพระวัโตสัตติเกไปอิมังค์ทั้งอภาสีมหาัศมโยปวันทั้งมิเทวกายาสมมาคัตตาคัตธรรมให้มังธรรมัศมาโยท้าขีดไนยวาปาราเชิตาทัศคติ อาตโอปาเทวตาพระว่โตสติเกมันครทังัสสิตนันจากพี่วขาสมาทังังโสชิตังอัตตาอัจโนอุชุกันมากโสทั้งราทิวัเตตานี่ค่าเตวะอินทริยานีละคันติปันิตาตอาอปาเทวตาพราะว่โตสติเกมันคระทังัภษีเตวะสิลังจเตวะปริคังทักขีนังหาจะมไมเมชาเตจาลติสุทาวิมาลาตุจคุมวตาสุทันเตวุตุนคาติอาคอปบลาเทวตาพราะว่าโตสติกเกมันกระทั่งกับภาีเยเกจิพุทธังสารานคาตาเตเซนปาเน ปารีปูเลยสันติติกะับเพราะพ่อพี่ขวามเตสีพุดานพิขวทัาสัตวทโตวตาสันติเตาคุนติตหางตังทัาสานายาพิขุังขัญใจยปิเตพิขวเฮสุสติตัมมทานางหันโตมาสัมธาเตัรมปีขวาตานังเอตเอตาปะลมายาวะเทวตาสันติเตาเฮสุสตมัปีเมหังเอตาหิไอยปิเตพิขวพิสันตินาพานังหันโตรมาสัมธาเตยัมปีขวาตานังเอตาปะลมายาวะเทวตาสันติเตาพสันติ ยยทั S <S <ess> ีม้ัเอตระหิอาจิเสามีพเวเทวคาดังนามานีกิตายสามีพีเวเทวคาดังนามานีเทสซสามีพเวเทวคาดังนามานีตักนาถาทัุกรรมนาศิกาโลทัพเสามีเอวันปฏิติโคติภกขุพโทปจสุสุพระสวยแต่ทุวจะเสิโลกมนุกสามียิธรรมภูมิหาตัสเสยิสิทาคิีนสภาะลภหิาตาสมหิตาปุถุสหาบาลสินาลมังสาวิษณุโตาตมานาสาสุธาวิปัสนาวนาวิราปิโยปิจารสตีญกติวารวเนียปิลาวันเต เทวกายาพิจตาเตวิชานาถพิคโวเตจตปามะกนตรสวดตวพุทธศาสตรสานังเตสัมปาตุลหอยานังอัมรุสานาทศนังปะเปเกจตธรมมาะคุงตหาสังอัตตาตตลิงตจตังไอเกตตหาสังนาอัมรุสานาปะทะโสอเปเกตธรรมมาะคุงสีสาสภาปุจาหุนตาจัดสพังอภิญญายาวะขิจวานาจขุมาจตโตอามันตยิสตาสวะเกจสัตย์นรตเตเทวกายาพิจตาเตวิชานาถพิคโวเยวหังขิตายาสามีขิลาหิอนุปุปภโสตจ จันจัตตาจัาวคะภูมมาก็เป็นรัทวาอิทธิมัโตเชืมนโตนะโตยาสัสามนาพิกมวนังสติิงนังชาตาชาสาหัสาห้มาตายาานาตวันนนท่มาโตชมโตนะโตยวเสังระธมนาพิกมนังสติิงนังตาตาคิราติสาหัสายานาตวันนี้หนท่มโตชมันโตนะโตยเสัระธามนาพิกมินังสติติงวินัง อเจเตตาสสาานะตวันนี้หน่วยที่มันโตชุดมตโตยสสนโวัฒนาภิกมุนังสมิตว่นางเตสาิตาปัจัสตายะขนะตวันนี้นที่มโตชุติโตนะโตเยสสนวันาภิกมุนางสมติตว่นางกุมิโลราชคโกเบปุระสนิเวชนาุโยนางตตตาาข้านางปยุรูปาสติกุมิโลราชคโก โตปาามิิตว่านางโปริีมาจัดที่ทั้งราชาตโรโทปสทัตติคันทพานางทิติพัช้จโทปุตตาปิดสัวพะวนนามพระลยทพโชุติโนโตะสัสิวันนามิกนักสมิิวานางทักขินจย์ที่ทั้งราชาวิรุณโคตปาาสติอุมพานานางทปติมหาช้เสิศโตตาปิดเสัพพนธม พะโหวน้ปนามาหาพลาอิธิพัโตเจติมันโตนโตยสสโลมันทมนาภิกษุมนังสมิติวนางปัติบรจาทิทั้งราชาวิรูปะโคปัสสติย์นาคังทิพติมัห้รชโยสสืนโตาปิดตาสามพระโน้พระโหน้ปนามาหาพลาอิทธิพัโตเจติมันโตนโตยสะเสืนโลมันท่ามนาภิกุมนางสมิตินางอุตาราจาทิทั้งราชาวโรตปะสติยนาคนังทิปติมหาราชโยสสโ กุตาปีตาสาพ่อะหัวนาะมนามะพราไที่โตตโตนโตยะสวนทันาพิบุนางสิตนางบุริมาทิทังทัาตทโททินนวนทโกปิชิวลูปโคเวโรตลังทั้งตาโลตพราชสมันตาจตโลทิสััทมานาทั้งสุวรรณกปีวัฒเวเตั้งมายาวิโนททาควรจัิกาทัามายาเวเตนถูเวเตนถูิปุถะโทตัวจากจตโตตุกันมาเโตจัตกโนกันโน อาคูบัญจติโคติวติมพระรูตุเรียบวัชสาเอเตจันเจจัราชโนคันธภาตหันละชุพีมาทัพนาภิกรมุมงหนังตปิติงว่านางอาทาคูนาภาษนาคาเวทราสหัตจักาสภาลาตะตะลาอาโคบายาคาปะตหาติพิยพุนาสหตสทัชจากรคูนาคายาสติโนเฮราวันโอมหาโนโคทพบข้าตบิติงว่านางเยนาคาเชสหัสาหันติทิพาทิชาปะขวิชาทัชจัคุเวหาเยสาเตวะ นปชาปตาจิตตาสุปันนาอิติเตสะนาบางอภยันตทานาค้าราชาน้ามาสิสุปันนโนเคมะมักกะสิผูทวนนะตัณหะหิวาจาหิสุปราวัชยตานาคาสุปันนาสารณะมะกังสุภุฑังชิตาวัชิราทเทนะรัมุทังอตุลาสิตาพาตโลวาเสวะวาสาวาสิเตทีมันโตยะาสัทโหนกานตกระชับใหพิสมาอตุลาธานวิกขาสาวิปจิตติสุจิตติจักรพราหะโโระมุจีสหัสตัญจารสมาดิปุตานังตกเพเวโรจนามกการตัณหิตวารผลิจานังเราของพระเทพบาคบุญธมายโยทานิพันธะเตพิคุณังสติวานัง อาโพจเทวะปทวีจะเตโชภโยตธาขบุกวรุณาวัลุนาเทวาโตโมจะยะสัตสหะเมตตากรุณากายากาคุเทวายะสัจโนเทเทติทัศทะขยาสเพนนารัตสวัณณีนอิีที่มันโตชุดถึมันโตนัโตเชิดศักดิโนมันเท้ามนาพิคมุนังสมิติว่านังเวนทูจะเทวาชาตรีจะาสมาจะทุเวียมันจัทธาสุปินิสาเทวะจัทธาบุคุปลักขิตาสุริยะสุปินิสาเทวาสุริยะบุคุปลักขิตานาขัตตานิบุลักขิตเวะอาคุมันเทวาลหกกา วัุนธวัตุเซนโทสกุปะคาาุลินทะโทเทเติทัาสะทายานสเพนานาะวรนิโนอิทีิมันโตชุติมันโตนาโตยศศสรโนวัทนาภิกรมุนังสัมปติวังทาคหาสมุทรเทวราชมาขีติคาเวลิทกาจาโรจาโรชาจาอุมาปุพานิพาติโนวานุนาตหะธรรมาจจจุตตาเจเนชาตุระยานจิลาคูอาคูวาสวรณิสโนุเทเตทัาสะทากานสเินานาสวรนิโนอิทิมันโตชุติมนโตนาโตยศินโนมัทนาภิกอมุนังสัมปติวังมา สมานามหะสมานาบรรุมนุสัมมุลสุตธรรมคิตธัรมสุติกาอคูอคูมโนปุตุสิกาท้โคหะตถโยเทวะเอจะโลหิตาวะเทโนปาระคามะาปาระคาคุเทวะยะสัจิโนเทเทเสทัศทะขยยาสเพนนาตสวานิโนวอิทิันโตติวิติมโตนัตโตยะสสติโนมทมานาภิกขบูมวินังสุติงวันังสุกากนุมหานุระอคูเอขณาตา สหโตธาตุคาห umas, ตต iano, าปัมมุคขาคูเทวาวิจขนาปัตถามัตตาธาลักขามิสกาจายาสสิโนทนายังอาคาปัชโนโจติสาอภิวัสติเธอเตทัสตุทากยาสเพนนาตตะวณิโนเทวปนโตเจติมโตโตโตเจสสติโนวันทวนาภิกรมุงว่านางสัพพิิงว่นังเคปิยาสุตายามากัตกาจายาสสินโนนำพิตกาลมาเสนหาจติธรรมาจารสวานิมารติโนอาคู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 ปัลินิมิตาเธอเตทัสตุทากยาสเพนนาตตะวณิโนเทวปนโตเจติมโตโตโตเจสสติโนวันทวนาภิกรมุงว่านางสัพพิิงว่าน ตทิเตเทวานิกายาสภินานะเตวานิโนนวันวิเญนณคันชงเยจันเยเตทิสาสหะปุถุตชาติมะคิลังโมคะตินามะนาสาวังตะเคโมคะทะลังนาคันฉันทวาสิตาสิตังสุขพมาปะละมะโตจัดปุตตาอิทิมัโตสหะสังนักรมารโลติโตจ่าโทปะคะสัมพิติงวะนังสหะสาวะพมโลกานังมหาพมมาพิตินทิติอุปาปโนชุติมโตพิสมากโยยะสัตสุโทติจัตาอิจราอาคุปจิกาวัสวาติโนเตทิจัปปัจโต อาคาฮาริโตปริวาริโตเตจ,จ่าสเพยพิเกเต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 เวสัพันมะเกมาราเซน,เนาพิกรารมีปัญสักันนะหัสสามัญที่ยังเอถากันนะะาหัฐพันธถา่าละเคนาพันธาะนธาปุทโวตัมตมันตาปริวาริธาสมาโวปุจิธาโัเจนังอิติธาธารมฮาเซโนกันนะหัสเซนาอภิสยิปัญทีนาตละมหาจจารังกตวานาเพรละวังยถาปวุสโกเมโคลสันไหยันโตสวิจุโกสทาโสจุปะปัจจุทาวัตติสังกุโธอัสยัง กวเสตัจจสพังอภิญญายาววิคิตวนาจัขุมาจตัวมัตยิสท้าสวัสดิ์สะเจนรตมาลัเธนาภิการตาเจวิชนาถาภิโสวะแตจจตับอะ่ากระดุงตัววาพุทธศาสนังมิตัลลเคหิปะคำมุงในทั้งนมามปีอิชายงสเพวิชิตาสกามาพยาตายัาธิโนงวดทติสทหาพุทธิหิทวัคตาตชะเนสุตตาตีบทสวดมคลสรสุดตังอเสิวนาจะพราณังปณิธานจะเจวนาปูชาจะปูชนียานังอิตามคลัมุตตมังปฏิโลปาเท เทสาวาโสจ่าปุเพจ่าตาปุญยาตาตาตัมมาปฏิทิจาาอิตามะระมุตตะมังโพสจันจาสิปัญจาวินโยจ่าสุขิโตสุภาสิตาจายาวาจ่าอิตามะระมุตตะมังมาตาปิโตปัฏฐานังปัตตะทารสาสัทโธอนาคคลาจกรรมตายตามฆะมุตตะมังทานาจาธรรมะจริยาจายาตะกานาจาสังโฆอนาวชานิกรรมานิอิตามะระมุตตะมังอาตัสีวิรติปะปามัชฌปานาจายญโมจ่า อัปปามาโทตฯทำจะทำเมโสเอตัมมะขลามุตตมังคารุวะจะนิวาโตจะนันตุธ <reb playable Có S 4> ีจะตัญญุตากาเลนาธรรมะสวรรค์ทงเอตัมมะขลามุตตมัะคติจะสวัสดิ์จะสตาสรรมะธรรมนานันจัตสันนังการเลนาธรรมะสักขัใช้เอตัมมะขลามุตตมังตโพจะพม่าเจริยัญเจริญสัจจานะทัศนังนิพพานะสัจคิริยาจะเอตัมมะขลามุตตมัง พุทธะโลกะธรรมีหิกิตังยัสะนากรรมปติอโุกังวุฒิชังเขมังเอตัมมะขลามุตตะบางเอจาริสานิกัตถวานาสัพพัทธามาปะติอชิตาสัพพัทธโสนทิงขันติติตเตยสังมังขลามุตตะมันเตยบทส่วนรัตนปาริตยังกิจวิถังทวาวขลามสเคสวไยะรัตนังปณิตังนโนสัมังอธิตัธาคตินทตปีพุเทรัตนังสังเตยนัจนะสวัตถิโหตุขายงระคังมัตตังปณิตังยัตตะคตาเิียบุณีตมะหิโตนะเตยนัทธเมนะธรรมทีกิจจิปิชามปีธรรมีธรรมีรัตนังปณิต อย่าบรรทาเสียงโทรปริวนาจริงๆธรรมานที่มาตตก็มาหูธมานที่นาเตนธตมนทวติจีทปีทำเมีตางนมีต่งเตนเจนะสมหนโเยปุคละาตาตาาตาลีตานี้คันนีหดตทักเนยานคณตาวกาเตสุเทนะนี่มหาธาภมหาภารณีทำปีสังเกตจะนนมรีตังเตนะเจนะสมุดหนตเยสุปยุตตาบรรนาทิการิโนโขัตมาตาตมิเตมติมตามไมต้องใครหาธรรมทานได้ติมาน ผู้ชมานายทมปิดสังเครละตดะนางเมริตังเตนันเจนัสมุทรเตัวนางปุลานางนวังนั่สมวังเลตายเกพอสมิเตขีแัปิชาณหนิชนทานทิปติทีรายยทายยปิิโพทปิตสังเคและตรนางมรตังเตนัเจนัสมุทรเตับทสวดธรรมบทสหัสวรัตาหวิสิตังเตโยยะจะยาจะยังอิตะ <c oughs> อิตาลาปชาตาทันตาสาโพตสานิจังสัญญาจัตานิโนเทวเทวนักขันทพโพนามาโลสหพัมพุนาชิต,ตังปัญชิต,ตังไกยิราตถาโลปัสสาชันตุโนโบดสวดเกสรปุถสวดภาษิตาบิทังเตนะพะวตาชาทตาปัสตาลหัตาาตาสัมมาสัมพันธ์นาเอกทุพเทมาอนุสเวนะมาปะลัมมาปะลายมาอิติกิลายมาปีจักกะสัมปัดแทนในนมมาตักกะหิตุมานนยะคะเฮนะมาอากาศประริวิตัเกนะมมาทิฏฐินิชานาักติยามาพัมพะโลปะตาเยมามัน แตมโนโนคัลูยะธาตุเมเฮอันตะนาวาชนะยะไทยเมธมากุตัยเมธมาสวะชัยเมธมาวิญูฆาลหิใจเมธมาสมัตตาสมัตตาสมาธินาอิจายาทุขายาสวัตติอัฏฐตุเมเฮปัชชะเฮยะธายะธาตุเมเฮอันตะนาวาชนะยะไทยเมธมากุตัยเมธมาสัวะชัยเมธมาวิญูปะสทายเมธมาสมัตตาสมาธินาหิใายาทุขายาสวัตติอัฏฐตุเมเฮอุปะสัมปัชชาวิหะเลยะยาทาตยัติปวดสวดอุปะเนยสูตร อุปาณิยติชีวิตสตร์พระป h a r โยชลุปานิยตสันัสัติตานาเอตังพียังมรรเนเปขามาโนปุญญาณิแกยราถาสุขาวะหาในอุปานิยติชีวิตสตร์พระป h a r ยังชลุปานิยตสันัสัติตานาเอตังพียังมรรเนเปขามาโนุกามิทั้งปัจฉะเหสันติเปโขโยธากายเยดาทังยอบวาจายาอุทะอุทะเจตสสะตังตสะเปตนสสะสุขาโยนติยังชีวะ มาโนุปกาโลติปุญยังธรมโอหเวลัคคติธรรมะจาริงธรมโอสุจินโนสุขมาเมวหาติเอชานิสังโสธรมเณสุจินเนนัทุกขติงทันชติธรรมะจารีธรรมเณสังฆาลานิจติยะธาปัญญายาปัสเตอธานิพินติทุเคสัมภโคสุทธิยาสัมเพณังฆาลาทุกขติยะธาปัญญายาปัสเตอธานิพินติทุเคสัมภโคสุทธิยาสัมเพณธรรมานัตตาติยะธาปัญญายาปัสเตอธานิพินติทุเคสัมภโคสุทธิยาปวดสวดอภันหนักกระชาโดอภันนักกรฐานาเมเกทุติยังอาหุตากิกาเอตา ทันทันยายเนทาวีสังคันเถยยาอปันนักังภะหุเวสารนังยันติปะพะตานิวนานิจจอารามรุขาเจตยานิมานุสาพยะตัชิตาในตังโคสารนังเคมังในตังสารนมุตตะมัง เนตังสารนัมมาคำมาสุขขาปมุทจติโยจ่าพุทธจ่าธรรมจ่าสังฆจ่าสานังคตโตส่าตาลิริยสัจ่านิสัมมปัญญายปัสสติทุกขังทุกขาสมุทปาทางทุกขะสะอติกมังอริยัญจ่าทางขิจกังตุคูปะจัปมะขามินังเอตังโคสารนังเขมังเอตังสารนัมมุตตมังเอตังสารนัมมาคำมาสุขขาปมุทจติปวดสวดพระเท迦ละตาคาอติตังนานวาขเมยยะนับ ปฏิกเเคนะคตังบุคคลไม่ควรคำนังถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรพ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยทติตามปะเฮนะตังกับปัญจาจนะคตังสิ่งใดลูปงไปแล้วถึงนั้นก็เป็นนรัไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นนันยังไม่ถึงปัจจุบันนนจะโยทำมังตถาตถาวิปัสสติอสังหีรังสุขปังตังวิทาพนุพะรูหเยก็บุคคลในเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งอนงๆไม่ค่อนแครในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลน้นพึงเจริญทมนั้นหนึ่งหนึ่งให้ปรุงปร ใครเล่าจะรูความตายในวันพุ่งน้าหิโนสังขันลานเตนามหาเสนนามพรจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนของพระจุลราชผู้มีเสนาะนั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาลิมาตาปิงอหุลตัมมตันทิตังตังเวพระเทฆารตตัวติสันงตัวจิกสเตมุนีเตเตพาบุณีผู้สงบยพื่อเลื่บุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ปีความเพียรไม่เกิดการทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแล้ว่าผู้มีลาตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนนี้แลปวดสวดฟินหะกประจัเวกันนักป่าหั ชราทำมุมหิชราหนาตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธทำมุมหิพญาธทิหนาตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้บรรดาทำมุมหิบรรดาหนาตีตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้จะเพหิเมปพเยหิมานาเพหินานาภาวุนาภาโวเราจะเล่าเรีนเป็นต่างๆเพราะว่าเราต้องพัดภากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมสกมหิกรรมทายาโทกรมายุนิกรมพุทุกรมปฏิารนา เรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นนัยเกิดมีกรรมเป็นผู้เหตตามีกรรมเป็นด้พึ่งอาศัยยังกรรมังกระเลามีกระเละกะเลยนังว่าผปาะังว่าแต่สาธาภิวัฒมีเราทั้งาาวานบันไดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทวายะหรือคือว่าเราต้องได้รับผลกรรมนั้นนั้นสืบไปเอวังอัมเหเยปินทั้งประจาวิคิดพังเราทั้งหลายคนพิจารณาอย่างนี้ทุกๆคนเถิดโปสวสดเทวตาโยชนะคาถา ทุกขัตาเจนทุกขิยปตาเจิีพิยาตกัตาเจกัตัวตะเพีปานีหน่ยตาตาอาจารย์พีตามุพิยาสัทางตะเพวเทวานทั้งมวลทันตัสภาพสติถุทยาทานังทัตโตะเพยเทขันโตสัทาพนาพิโตาหตัวันตเทตาขตาตะเพพุทธาพระลตาปิจิานาจะยังพลังคันตานจเตชนาละกษมธมีสัโซปววดเทวตติดทานคาถาหั่นทยาปฏิทานคาถายโยปนามเสยยาเทวตาสัตวีวิหารวาสนาทุกเปี๊ิคลีระต่า ธรรมทา,านเนนะพระวันตุปุชิตาสนทิกโรเตถาวิหารธรมทะเลทะเลทลาจรารชานาวกาจติขาวสารามพิกา,ารณาปฏิอุปาตกาขามาจัดเทสานิ่ขมาจาิอิสราตปานาภูตาสุจตาพระวันตุเตชลาวุชายเปิจารถาสัพภวาสังเสธชาตตาทโวบปารติกานิยานิการธรมรมบาลังปฏิจเตสะเพปิทุกขสักโรตุเต ทังขยังทาตูจิรังสตังธรรมโมธรรมัทลาจปุคะลาทั้โคโคตุธัมมโควะอัธยาจัยหิตายาจัมเหส์ละขตูจธรรมโมสเพปีธรรมะจาริโตผุ้ทิงสรมปาปุเนยามะธรมเมอริยปะเวทิเตโปรวจสอบสภาพปฏิทานาคาถาท่านธรรมยังปฏิทานาคาทาโยพนาเสีปุญญสิทานีกัสสัญญาณญาณิกัตานิเมเตสัจจะภะคิโอโคตุ นันตานันตาปะมานคาเายปิยาคุณอวัาตาจะไม่หังมาตาปิจาริโยทิถามีจะปะยติถาวาอันเชนัชันเเวลิโนโสัตตาติทัตติสตักขะสมิงเตภูมาจะตุโยนิคาปัจเกาจากกะจะตัวกาลาสักสารตาผัวผู้เวยาตงเงยปตะทานนาเมนุโมทันตุเตยเยังเยจิมังนัปะชาณติเทวาเตสังนิเวทยุงมยะตินานาปุญญานังอนนโมท่านให้เหตุนาสะเพสตาสตตาคุตตัวเวลาตุกาชีเวโนเขมามปะ ท่านจะบะโพลตัวเตะสาสิทิชาตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่พระเจ้าได้ทําในวันนี้ละแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่้าพเจ้าได้ทําแล้วคือสฉลอใดเป็นที่รักผู้มีพระคุณมีบรรดาและบรรดาของพระเจ้าเป็นต้นที่้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นละรสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางแลยเป็นกลางต้องอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามกันในกำเนิดตีมีขันห้าและขันหนึ่งและกันสี่ล่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เราได้ทราบกันให้สมบุญกาพเจ้าแล้วขอ กษัตริย์เราได้ย่อมไม่ทราบกันให้ส่วนบุญของเจ้านี้เขาทิพย์ทั้งหลายจึงแจ้งกสัตวิย์เรานั้นเพราะเหตุคือน้ำโมธนาบุญทั้งหลายที่พระเจ้าให้แล้วกษัตริย์ทั้งโปรยอย่าไม่เวรอยู่เป็นสมเสมอเถิดและจงถึงทางเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตวิย์เรานั้นจงสำเร็จเถิน ด้วยอนุภาพศัจจาอธิฐานว่าความเพียรและในสงฆ์แห่งการบูชาพระธาตุไตยทุกการเสด็จทยัยบทสวดมนต์พระสูภพระริญาพราเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้าพ้จากทุกภัยทั้งบกเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอเทวดาเทวดาทั้งหลายบทรนโมทวนาในการเสด็จทยัยบนรธรรมเหล่านี้มดนต์ภาวนาแล้วบทมน์อนุพรได้แก่ข้าพเจ้าทั้งถุงคลพระกิ่งิริพิาโดวมวิริที่สำเร็จพระยาณสังวรเมื่อวันวิัชวมหาตลอดจนวัตถุคลทั้งหลายที่สามสิ่งทั้งข บุญกุศลของพระเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวงเนเจริจิตภาวนาคำนบถวายเป็นพระพิชานระมพิชานระชข้าพระชาขอเพรบมนนี้จงถึงพืมีจิตสถานรุ่งสงนเจรจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชัยนั้ปวงพเจความผู้กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชาวโตประศักดบันทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมพระสาสมบัติป็วาสมบัติมุตตาเห็นธรรมสำเร็จการพัฒนากาฐานกับปัญญาญาและเจริญด้วยเจตตรวและพิธภัณฑ์ใช้ทั้งส